สวัสดีครับ วันนี้จะมาบอกวิธีการแก้ไขโปรแกรมนะครับ กรณีที่กดรันแล้วมันเด้งออกนะครับ โดยที่เราจะต้องไปอัปเดตเวอร์ชันของ Chrome นะครับ อัปเดตตัว driver มัน โดยเข้าไปที่จุด 3 จุดข้างบนนี้นะ ทางขวามือ แล้วก็ความช่วยเหลือแล้วก็เกี่ยวกับ Chrome นะครับ แล้วก็มาเช็ค Chrome ของเราว่ามันเวอร์ชันไหน เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ไปโหลด driver ของมัน เป็นตัวนี้เลยนะตัวแรก เราก็เช็คดูว่าของเราต้องโหลดตัวไหน ของผมเป็นตัวนี้นะ แต่ละเครื่องไม่เหมือนกันนะ แล้วก็โหลด พอได้เสร็จปุ๊บเราก็เปิดมันเลย แล้วก็เปิดไอตัวที่โปรแกรมของเรา ก็เอาไปลบตัวเก่าออกตัวนี้ แล้วก็ตัวใหม่ใส่ไปแทนที่ เพียงแค่นี้เราก็จะได้ตัวอัปเดตล่าสุด เราก็สามารถรันโปรแกรมใช้งานได้ปกติ ลองดูนะครับ